สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาภาษาไทยกับคุณครูกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำใบงานเพื่อทบทวนคำสระ อาเก่งมากค่ะ สระ อี และสุดท้ายสระ อูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนั้น เรามาฝึกสมาธิผ่านบทเพลง กรรไกรไข่ผ้าไหมกันก่อนค่ะ เด็กๆดูคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ ดูครูก่อนนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร ต่อไปเราจะมาทำพร้อมกัน2 รอบนะคะ ไปช้าๆก่อนนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
กรรไกร ไข่ ผ้าไหม กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ต่อไปมาทำใบงานกันค่ะ ครูจะพาอ่านก่อนนะคะ วันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เขียนแจกลูกสะกดคำ คำว่ากา เท่ากับ ก อา กา คำว่างา เท่ากับ คำว่าปา เท่ากับ คำว่าดี เท่ากับ ดอ อี ดี คำว่ามี เท่ากับ คำว่า งู เท่ากับ งอ อู งู คำว่าดู เท่ากับ สุดท้ายคำว่า หู เท่ากับ เช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกลงในสมุด แล้วลองฝึกทำกันดูนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ